สวัสดีครับทุกท่านครับ มายามดึกเลยนะครับคลิปนี้แต่ว่าเป็นข่าวดีครับลิเวอร์พูลครับเปิดตัวการเซ็นสัญญาเจเรมี่ ฟริมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นทางการแล้วรูปจริงไม่ใช่รูปตัดต่อนะครับ ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านยูโร หรือ 29.5 ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขนี้เจมส์เพียสเนี่ยบอกว่าแบ่งจ่ายเป็นระยะเวลา3งวดด้วยนะครับโอ้แบ่งจ่ายได้3งวดด้วยนะฮะ ก็เปิดตัวนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยว่าฟริมปงจะใส่เสื้อหมายเลขอะไรนะครับฟริมปงครับเปิดใจครับผ่านสโมสรนะครับฟริมปงบอกว่าลิเวอร์พูลติดต่อมาและบอกว่าสนใจผมและแน่นอนว่าสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดมากผมบอกกับเอเย่นของผมว่าจัดการให้มันเรียบร้อยซะ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อต เด็กๆของเฟเยนูร์ดบางคนบอกกับผมว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยเจอมา ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเกี่ยวกับคุณภาพของลิเวอร์พูล พวกเขาคว้าแชมป์ลีกมาได้ สำหรับผมการได้เล่นกับลิเวอร์พูลตอนที่ผมอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากจริงๆมันเหนื่อยสุดๆไปเลย ผมคิดว่าแอนฟิลด์เป็นสนามที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นเมื่อสมัยอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศแฟนบอลทีมก็ยอดเยี่ยมมาก แฟนๆลิเวอร์พูลผมอยากบอกคุณว่าผมจะทุ่มเทสุดกำลัง ทุ่มเทสุดแรงกายและแรงใจและหวังว่าเราจะเอาชนะไปด้วยกันเราจะฉลองไปด้วยกันทำทุกอย่างให้ลงตัวผมตื่นเต้นมากที่จะได้อยู่ที่นี่ขอบคุณทุกคนที่ยอมรับผมและผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังและผมจะมอบพลังที่พวกคุณต้องการให้กับพวกคุณซึ่งตอนที่ฟริมปงอยู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่มา4ฤดูกาลครึ่งนะ ก็ลงเล่นไป190เกมครับยิงได้30ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป44แอสซิสต์นะครับฟริมปงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ หรือว่ามีส่วนร่วมนะครับกับทีมเลเวอร์คูเซ่นที่อยู่ในชุดประวัติศาสตร์ครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็เดเบอร์โพคาลครับในฤดูกาล 2023-2024 นะ แล้วก็มีสถิติที่ไม่แพ้มา51เกมนะครับก่อนที่จะ มาสิ้นสุดลงในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับที่ไปแพ้อตาลันตาไป 3-0 ด้วยวัยเพียงแค่24 ปีนะครับเคยได้รับการเสนอให้เป็น นักเตะ ยอดเยี่ยมของศึกบุนเดสลีกานะครับ ในฤดูกาล 2022 2023 2023 2024 นะครับฟริมปงเป็นคนบ้านเดียวกันกับอาร์เนอ สล็อตเลยนะครับ คนบ้านเดียวกันกับฟานไดค์คนบ้านเดียวกันกับกราเฟนแบร์กคนบ้านเดียวกันกับโคดี้กักโปนะฮะฟริมปงเนี่ยเกิดที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งอยู่ในชุดเยาวชนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนที่จะย้ายไปยังเซลติกในปี 2019 นะ ไปอยู่ได้ปีครึ่งเคยได้รับรางวัลส่วนตัว 3 รางวัลด้วยนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ ย้ายไปปี 2021 ครับ ตอนนั้นค่าตัว 11.5 ล้านปอนด์กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ในเดือนตุลาคมปี 2023 นะครับ แล้วก็ทำได้ 1 ประตูนะ ก็มาลุ้นกันครับฟริมปง กับตำแหน่งของเขาคือแบ็คขวานะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็น ฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กนะครับ เชื่อว่าอาร์เนอ สล็อตแกปรับได้ แล้ววันนี้ เปิดตัวได้ถูกวันมาก เพราะว่าก่อนที่จะเปิดตัวฟริมปงเนี่ย ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลก็ประกาศว่าปล่อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลก็ประกาศว่าคว้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เขาก็จ่าย 10 ล้าน ยูโร 8.5 ล้านปอนด์นะครับ รายนั้นก็สัญญาจนถึงปี 2031 นะฮะ ก็ เตรียมเล่นให้กับเรอัลมาดริดแล้วนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ ไปร่วมงานกับชาบี อลอนโซ่ครับ ก็เริ่มเนี่ยเดือนมิถุนายนเลย นะเริ่มแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเทรนต์ไป ส่วนหลักๆวันนี้คือฟริมปงครับ บอกว่าการมาของฟริมปงต้องมาลุ้นครับว่าจะทดแทนการที่เทรนต์ ย้ายออกจากทีมเป็นอย่างไรบ้างนะครับยินดีกับแฟน The Kop ทุกท่านนะครับ 35 ล้านปอนด์แบ่งจ่าย 3 งวด โอ้โห คุ้ม นะเดี๋ยวมาผลงานเข้าไปว่ากันนะครับนี่คือคลิปยามดึกมา เปิดเผยทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ